วันนี้จะพามาที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งซึ่งเขาว่ากันว่าร้านนี้เนี่ยตกแต่งได้แบบว่าเหนือจินตนาการสุดๆ แต่ว่าที่เด็ดยิ่งกว่านะคะนั่นก็คือเรื่องของหน้าตาของเมนูอาหารเขาว่ามันมันว้าวมากๆเลยค่ะ
เชิญรับประทานให้เต็มปอดเลยนะคะ
เฟรนช์ฟรายถุงเท้าวิ่งจะบรรยายว่ากลิ่นเนี่ยคือกลิ่นหมาเปียกอะนึกออกปะ เคยเลี้ยงหมาปะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุยกันทางโทรศัพท์นะบอกทางมานี่ก็เดินตามทางมาเรื่อยๆลึกลับกว่าที่คิดแต่พอมาถึงแล้วเนี่ยก็เรียกว่าเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ
ใช่ครับเป็นโลกเวทมนต์จินเหนือจินตนาการครับผม
ใช่ไหมคะยิ่งใหญ่อลังการ <laughs> นี่ก็มาในชุดแบบว่าดูลึกลับนะคะ
เอาชุดพ่อมดครับชุดพ่อมดอยู่ที่นี่ฮะ
เฮ้ยจริงเหรอแล้วเมื่อคนธรรมดามันจะเข้าไปได้ไหมคะจะโดนเวทมนต์หรือเปล่า
อ๋อ วันนี้ต้องเปลี่ยนร่างเป็นแม่มดคนสวยก่อนครับก่อนที่จะเข้าร้านของเรานะครับตัวนี้ก็จะมีด้วยกันสี่บ้านนะครับมีบ้านแรกก็เป็นบ้านตัวนี้นะครับบ้านสีเขียวนะครับบ้าน
ค่ะ บ้านสีเขียวบ้านกบเหรอ
บ้านคางคกครับพกลิซิดัว
โคกลิซิดัว
ตัวนี้เป็นสีชมพูบานเย็นนะครับเป็นบ้านเฮียเรคอร์กับบ้านต่อมาก็คือสีม่วงนะครับเป็นเฮปมาดอสีส้มนะครับเป็นบ้านตุ๊กกระดอ
ค่ะ ตุ๊กกระดอวิ่งเอาสีเขียวนี้แหละ
ใช่เดี๋ยวเลือกบ้านเลย
คุณผู้ชมคะสำหรับชุดต่างๆเนี่ยนะคะ คุณเบสบอกว่าคนที่มาที่นี่สามารถหยิบไปใส่ได้แบบฟรีๆเลย เพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสในการมาที่นี่ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะโบลิ่งก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในแล้วไปชิมเมนูเด็ดของทางร้านกันดีกว่า ดูซิว่าหน้าตาเนี่ยจะแปลกประหลาดอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่าค่ะ
ไม่ใช่ของเล่น
ใช่ครับ
ไม่ใช่โมเดลมันคือเค้กนะคะซึ่งหน้าตาก็คือเหมือนกับเห็บหมาเลย
เค้ กครับ ใช่ครับเป็น
เฮ้ยจริงๆโบลิ่งเคยเห็นแบบนี้ในเน็ตอ่ะมันมีอยู่ช่วงที่คนเขาแชร์กันเยอะมากแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะที่มีโอกาสได้มาเห็นของจริงอ่ะเราขออนุญาตนะน้องเห็บ
ใช่ ใช่
อ้ายเหี่ยวใช่ไหม
เออ ข้างในมันจะมีเลือด
นี่ค่ะข้างในมีเป็นเลือดด้วยแบบนี้นะคะ
อะไรอย่างนี้ครับ
อืมรสชาติปลอดภัยกินได้อร่อย <laughs> อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ตัวข้างนอกเป็นเอามาแทนไข่เห็บครับก็คือจะเป็นเม็ดบุกครับเวลากินจะรู้สึกมีความกรุบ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 ในปาก
พูดถึงเรื่องการทำเค้กดีกว่าทำไมถึงมาทำเค้กหน้าตาเป็นเห็บหมาแบบนี้คะ
อ่าปกติก็คือเพจของเราก็คือขายของแปลกอยู่แล้วครับเป็นทุนเดิมก่อนหน้านี้ก็จะมีพวกโมเดลเห็บเสื้อตุ๊กแกอะไรประมาณเนี้ยครับเราก็เลยเกิดไอเดียว่าอ่าตอนเนี้ยซื้อตู้เค้กมาแล้วตู้เค้กมันว่างไม่รู้จะเอาอะไรไปใส่ดีก็เห็นโมเดลก็เลยเอามาปั้นเป็น
ค่ะ
เค้กเป็นรูปเห็บรูปคางคกรูปตุ๊กแกรูป
มีตัวอื่นด้วยใช่ไหมนอกจากเห็บอุ้ยงั้นเดี๋ยวเราลงไปดูเค้กหน้าตาอื่นๆบ้างดีกว่าค่ะว่ามีอะไรแปลกๆอีกบ้าง
ใช่ ได้เลยครับ
เนาะ นอกจากเห็บหมาซึ่งมีอยู่หลายตัวมากเลย
ครับ
มีตัวหลบส้มๆด้วยอันนี้
อันนี้คือปลวกครับปลวกพญาปลวกเป็นตัวใหม่นะครับ
พญา ตัวใหม่ล่าสุดของร้านด้วย
ใช่
เป็นตัวพญาปลวกนะคะ ข้างหลังก็มีไข่ปลวกด้วยเขาไข่
ครับ ขี้มันหรือเปล่า
ขี้หรือไข่
<laughs> ขี้หรือไข่ก็ไม่รู้
<laughs> หนูคิดว่าไข่แต่มันคือขี้เหรอเนี่ย
ตัวนี้เป็นอึ่งจิโมะครับ
ฮะอึ่งอึ่งชิโมะ
อึ่งจิโมะ
เฮ้ยมันมองหน้าเราด้วยอ่ะ
เป็นอึ่งหน้าบูด
อึ่งหน้าบูดค่ะ
ตัวนี้ด้านในก็จะมีไข่ไข่สีดำๆครับเป็นไข่ของอึ่งครับเปิดมาก็จะเห็นไข่
ไข่อึ่ง โอ้ยแต่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้ตัวอะไรคะ
อันนี้ตัวเงินตัวทองครับใช
ตัวเงินตัวทอง
่
ตัวนี้ยากไหมคะ
ตัวนี้ยากครับเพราะว่า texture ของน้องเราจะต้องนั่งทำอ่า
ใช่ไหม
texture ทีละจุดทีละจุดมันยากตรงพวกผิว skin อะไรเงี้ยฮะ
มีลายด้วยนะคะ ให้แอบให้คุณผู้ชมดูลายบนหลังน้อง ที่แปลกที่สุดที่เคยมีคน request มาให้ทำเป็นตัวไหนคะ
เป็นปลา blobfish ครับเป็นปลาหน้าคน
มัน แสดงว่าจริงๆที่ร้านนะนอกจากเค้กตัวที่เราดีไซน์แล้วก็วางโชว์เอาไว้อยู่หน้าร้านให้ลูกค้ามาเลือกช้อปปิ้งกันได้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากได้เค้กหน้าตาแปลกๆสั่งมาที่ร้านก็ทำให้ได้ด้วย
ใช่ครับ
หน้าตาของเค้กต่างๆในร้านเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเหนือจินตนาการแบบสุดๆ ทั้งตุ๊กแก ปลิง กบ คางคก สมองหรือแม้แต่เท้า แต่ละชิ้นนะคะก็ทำออกมาได้หน้าตาเหมือนจนน่าตกใจ แต่ว่านอกจากเค้กแล้ว ด้านเครื่องดื่มและเมนูอาหารก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ
โอ้ท่านเทพแห่งจันทราผู้ทรงประกาย
กาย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 
จงมาสถิตณวารีนี้ด้วยเถิด
เธอ
รับไปค่ะรับ เหลืออีกสองชีวิตนะ
หนูโดนสาปไหมคะ
มีโอกาสแค่สามครั้งเท่านั้นนะคะ จงมาสถิตณวารีนี้ด้วยเถิด ลมอาจจะแรง
เฮ้ย เราต้องได้ดิ
จงมาสถิตณวารีนี้ด้วยเถิด
เธอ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 
เธอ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 อ้า
คุณทำได้คุณได้ไปต่อ
เราต้องไล่มนต์ก่อนกินนะอ๋อท่านเทพเทินเทินเธอ
ตายแน่
อันนี้เพื่อความสบายใจของแบบทุกฝ่าย ไอ้ไอ้นี่คืออะไรอะคะ
ฮะ เป็น bubble ครับ
สไลด์ สไลด์ขอบคุณค่ะ
เป็น bubble ทานได้ใช้ทำค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เป็น bubble ทานได้ นอกจากเมนูน้ำอันนี้คือมีอีกหลายเมนูไหมคะ
ใช่ครับมีอีกหลายเมนูครับพวกน้ำยาต่างๆเยอะแยะมากมายก็จะมีแม่มดมาไล่เวทให้เราทุกเมนูเลย
ซึ่งแต่ละเมนูเนี่ยเวทมนต์ที่ไล่ก็จะต่างกันด้วยอ่
ไม่เหมือนกัน
My
า
My Little Pony My Little Pony
Little Pony My Little Pony
นอกจากเมนูเครื่องดื่มอันนี้เป็น
อ่ะเป็นเฟรนช์ฟรายครับเฟรนช์ฟรายตัวนี้เป็นเฟรนช์ฟรายที่เป็น
ค่ะ
signature ของทางร้านก็คือเป็นเฟรนช์ฟรายรสถุงเท้าครับ
ฮะ
มันเป็นแบบของฮอตฮิตในโลกของเวทมนต์ครับ
โอเค
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ
ได้ค่ะ
เชิญรับประทานให้เต็มปอดเลยนะคะ
อ๋อ เฟรนช์ฟรายถุงเท้า
รถถุงเท้า
คือจะบอกว่าตอนเนี้ยใครเลี้ยงหมาวิ่งจะบรรยายว่ากลิ่นเนี่ยคือกลิ่นหมาเปียกอะนึกออกปะ <laughs> เคยเลี้ยงหมาปะเวลาหมาอาบน้ำเสร็จใหม่ๆแล้วมันเปียกตอนที่มันยังไม่แห้งอะ
รสชาติส่วนทาง
หรอ
ใช่
มันเป็นแค่กลิ่น
ใช่
มันเป็นแค่กลิ่นกรอบนอกนุ่มใน
มันมี มันมีความเป็นหัวหอมแล้วก็ sour cream อยู่ในตัว
ตอนเสิร์ฟอะเสิร์ฟเสร็จก็กลิ่นตีหน้าขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนแบบมีเพื่อนที่ถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้ามาในร้านอะไรอย่างเงี้ย feeling นั้นเลยอะ
ใช่ ปกติก็คือขายเฟรนช์ฟรายทอดอะไรพวกนี้อยู่แล้วครับก็เลยแบบว่าพอมันมีตัว
ค่ะ
ผงตัวหนึ่งเนี่ยแหละเขย่าออกมาแล้วแบบกลิ่นเฮ้ยกลิ่นเหมือนถุงเท้าใครถอดถุงเท้าอะไรประมาณเนี้ยครับก็เลยแบบถ้าเรามาเปิดร้านเวทมนต์น่าจะมีเฟรนช์ฟรายที่แบบ
เป็นไฟถุงเท้า
เป็น
ทุกอย่างภายในร้านแห่งนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่ามันล้ำจินตนาการแบบสุดๆ เพราะไม่เพียงแค่เมนูอาหาร แต่ว่าการตกแต่งร้านรวมไปถึงพนักงาน มันทำให้คนที่มาที่นี่เนี่ยรู้สึกอินตาม เหมือนจะดำดิ่งเข้าสู่โลกเวทมนต์ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ
พี่เบสเวลาเราคิดเมนูพวกเนี้ยเราไม่เคยแบบกลัวหรอว่าแบบเอ้ยบางเมนูมันอาจจะแปลกไปลูกค้าอาจจะไม่กล้าสั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอยากกินธรรมดาที่อื่นมีหมดถ้าอยากกินแปลกๆอยากกินแบบโลกเหนือจินตนาการต้องมาร้านเราเท่านั้น
ถามถึงราคาบ้างดีกว่าเมนูหน้าตาแบบเขาเรียกว่าแฟนซีขนาดเนี้ยราคาเป็นยังไงบ้างเริ่มจากเค้กก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ ถ้า อ่าถ้าเป็นเค้กนะครับตัวเค้กจะเริ่มต้นที่สองร้อยสามสิบห้าบาทพวกเค้กมูสครับพวกเค้กมูสจะถูก
เค้กมูสแล้วถ้าเกิดเป็นตัวเห็บหมาค่ะ
เค้กบาทนี่สามร้อยเก้าสิบบาทแพงที่สุดของร้านก็จะเป็นเค้กตัวเงินตัวทองครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทถ้าเป็นเมนูน้ำก็จะมีพวกชาไทยชาพรีเมียมอะไรพวกนี้ก็เริ่มต้นที่แปดสิบบาทอาหารก็จะมีเป็นพวกนี้ครับก็จะเริ่มต้นประมาณอ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยหกสิบบาทอะไรประมาณ
ก็คือร้อยกว่าบาทหลักๆเมนู่อาหารก็มีหลากหลายมาลองเลือกดูมาชิมได้เลยรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะส่วนวันนี้ขอบคุณพี่เบสมากๆเลยค่ะสวัสดี
ใช ใช่ครับ
ครับครับผมก็ตกใจทุกที
พนักงานก็ตกใจกันเองบ่อย
และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีเคสดีๆเคสเด็ดๆสามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับ อยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ซีคอนศรีนครินทร์ครับ วันนี้เขามีงานประกวดงูครับ
ประเทศไทยอ่ะเรียกได้ว่าเป็นประเทศแรกในโลกใบนี้เลยก็ได้ ที่มีการจัดประกวดงูบอลไพทอนขึ้นมา
อืมใช่เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันเลยครับ
ครับผม
จัสตินโคเบลกานะครับจะเป็นเบอร์ต้นๆเลยของโลก มันเหมือนการวาดรูปเลยครับ ยิ่งลวดลายเยอะ มูลค่าก็ยิ่งเยอะ
น่าสนใจมากครับ เพราะว่าผมเห็นในงานนี้งูเยอะมาก แล้วก็บอกเลยว่าสาวเยอะมากด้วย
สวยด้วย
<laughs>